สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่อง Noiunruen ทุกช่องทางเด้อจ้าแล้วก็ กราบขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยจ้าอย่าลืมนะจ้าหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยให้มีรายได้ในช่องเพื่อที่หน่อยสิได้เอารายได้ไปสร้างซีรีส์ลูกอีสานให้เบิ่งกันเนาะจ้าพี่น้องจ้ามามื้อนี้มื้อนี้พาเฮ็ดอันนี้กินจ้า ตำเล็บมือนางหรือว่าตำตีนไก่แล้วก็อันนี้เป็นนึ่งปลานิลจ้าพี่น้องจ้าอยากกินหนึ่งปลานิลแต่มื้อนี้บ่มีวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเป็นส้มตำธรรมดาเนาะจ้าแล้วก็นึ่งปลาเนาะจ้าหน่อยก็เลยบ่ได้บ่ได้มีเทคนิคอีหยังมากมายก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งได้พี่น้อง ตีนไก่นะคะ อืมขอซดน้ำกันจ้า อร่อยมากแซ่บมากแซ่บหลายแซ่บอีหลีจ้าพี่น้องมาได้อจ้ามากินข้าวบ่แม่นมากินข้าวมากินตำบักหุ่งนำกันจ้าพี่น้องจ้าพักกันนี่จ้า หนึ่งดอกแค กะหล่ำแล้วก็มีผักกาดขาวน้อยๆนึงเนาะจ้าพี่น้องขออันนี้ก่อนขอกินตำบักหุ่งแข็งๆก่อน แซ่บแห้งแซ่บหลาย <laughs> อยากหลายถ่ายละครตากแดดพี่น้องจ้าตากแดดจนแบบจนโอ้โหดีว่าได้กันแดด เอ็น บี เอฟ นะคะ <laughs> มาค่ะ อืม อร่อยมาก มา ขอแบบนี้เลยจ้า อืม กินให้ซวง <laughs> ส้มตำเยียวยาได้ทุกอย่าง <laughs> อืม อืม อืมจ้ะ ไม่ต้องผัดต้องผ่า เต็มปากเต็มคำกันไปเลยจ้ะ อืม แซ่บแห้งครับแห้งเนี่ย แซ่บแห้งดี <laughs> ขอกินปลาด้วยจ้ะ บาทนึง ปลาหน่อยกินแต่หัวก็ท้องจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> อืม อืม บักกอกกระไส้ มาจ้ะ อืม อืม ดอกแค <laughs> มาจ้ะ สดใส่น้ำกันกับน้ำอุ้ยพี่น้องจ้ะ คักอีหลี <laughs> มีพี่น้องบางคนจ้าเพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้วเพิ่นว่า อัน เอามือปิดปากดูโพดว่าซั่นว่า พี่น้องจ๋า คือ หน่อยจะบอกว่าที่หน่อยเอามือปิดปากเพราะหน่อยดันผักเข้าไปจ้าเพราะใส่ผักกับดันผักเข้าไปแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋าแล้ว พี่หน่อยปิดบางที่เขาแบบ อันม้วนผักม้วนหยังก็บ่อยากให้เห็นอาหารในปากเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยปิดขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ เพื่อความสุภาพด้วยหน่อยเป็นจังซี่มาแต่ใดพัดใดจ้ะเป็นมาตั้งแต่น้อย บ่แม่นว่าเพิ่งสิมาเป็นบ่อันนี้เป็น เป็นมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่จำความได้เนาะจ้ะ หืม <laughs> เจ้านาย อยากกินนึงปลากับจ้ำตำบักหุ่งจ้ะแม่ก็เลย ได้เฮ็ดให้ <laughs> เพิ่นกิน มักกินอาหารอีสานจ้ะพี่น้องจ้ะ ลูกลาวนะจ๊ะ <laughs> ลูกไทยอีสาน แม่ก็สินั่นจ้ะ เนื้อท้องมันๆเนี่ย <laughs> เป็นคนขาดความมั่นจ้ะ <laughs> อืม อืม แซ่บค่ะ อืม ที่สุดของที่สุดนะจ๊ะ อืม อืม แทบหัวปลา <laughs> มา มาสดน้ำพี่น้องอีกคำหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขอสดอีกหนึ่งคำนะคะ มาจ้ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้หน่อยขอลาไปแค่นี้เด้อจ้ะอย่าลืมเด้อจ้ะหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อหน่อยสิได้มีรายได้แล้วหน่อยสิเอารายได้มาสร้างซีรีส์ลูกอีสานให้เบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ลาไปแค่นี้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะหน่อยรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย